ธุรกิจติดดาวกลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะ สำหรับช่วงไอเดียติดดาวคุณสมชายก็รอเราอยู่แล้วนะคะที่กลุ่มจรูโลดหัตกรรมแม่ไม้มวยไทยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน,นครปฐมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานหัตกรรมตุ๊กตาไมา้เมื่อน,นำมาจัดท่าทางแบบมวยไทยแล้วจะกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมจากต่างชาติได้ยังไงบ้างค่ะไอเดียติดดาว คุณผู้ชมครับได้ยินเสียงปี่เสียงกองส่งมาแบบนี้นะครับอยากเข้าใจว่าผมจะมาโชว์ลีลาศิลปะของแม่ไม้มวยไทยนะครับแต่ที่ผมมาวันนี้นะครับผมจะพามาดูไอเดียของคนไทยที่นําเอาศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาใส่ในงานหัตถกรรมและทําออกมาเป็นตุ๊กตาศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับและที่สําคัญงานชิ้นนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมอย่างมากมายจากชาวต่างประเทศเราไปดูกันว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ว่ามีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม ครับผมอยู่กับเจ้าของไอเดียเด็ดที่ว่านี้นะครับอาจารย์อาทิตย์นะครับสวัสดีครับ เป็นปราชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับผมเป็นปราชาวบ้านครับคำว่าปราชชาวบ้านกว่าจะได้มามันก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆใช่ไหมอาจารย์คือเราต้องมีภูมิปัญญามีความรู้เราสามารถสอนได้ทุกระดับนะฮะแล้วก็สามารถทํางานอาชีพออกมาได้หลากหลายครับทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาก็พยายามจะเข้าเรื่องอย่างที่ผมถือยืนในมือนี่เองก็คืออาจารย์ได้นําศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาใส่ไว้ในตุ๊กตาเหล่านี้ จุดเริ่มต้นเลยนะครับอาจารย์มันมาจากอะไรครับอดีตเลยเนี่ยผมเป็นครูสอนกระบี่กระบองสอนรำแม่ไม้มวยไทยด้วยอันนี้ภูมิปัญญาตรงนี้เราได้คิดว่าปัจจุบันนี้นานชาชาติหันมาสนใจแม่ไม้มวยไทยกันมาก ผมก็เลยได้โอกาสที่ว่าเออเราสร้างงนานตัวนี้ออกมาเพื่อแสดงให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่านี่คือศิลป,ปะการต่อสู้แบบไทยแบบต่างๆที่อาจารย์คิดนี่นะครับ,รบอาจารย์รนํามาจากศิลป,ปะแม่ไม้มวยไทยทั้งหมดเลยทุกทุกท่าเลยหรือเปล่าครับอันนี้ทุกกระบวนที่สร้างออกมาเนี่ยเป็นแม่ไม้หมวยไทยร้อเปเซ็นะฮะไม่ใช่ว่าผมสร้างเองคิดเองที่ผมได้จากตำราของแม่ไม้หมวยไทยมาทุกกระบวนท่านี่เป็นของจริงและของแท้หมดเลยท่าหลักๆ ที่ของแม่ไม้มวยไทยเนี่ยมีประมาณกี่ท่าครับอาจารย์มีทั้งหมด15ท่าครับทั้ง15ท่าที่อาจารย์ทําทมาทั้งหมดเนี่ยท่าไหนที่ลูกค้าโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยนิยมมากที่สุดครับอาจารย์ก็จะเป็นท่าฤาษีบทยาท่าหนึ่งก็จะเป็นพระรามเดินดง ่าก็จะเป็นค้นเขาพระสุเมนนี่คือ3ามท่าหลักๆที่เป็นที่นิยมใช่ครับดูตุ๊กตาแต่ละตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทํามาจากไม้อะไรครับอาจารย์หัวลําตัวที่เห็นสีน้ำตาลเนี่ยเราใช้ไม้สักแล้วก็แขนขาที่เห็นสีขาวเนี่ยสีขาวนี้ทาจากจริงต้นตะขบราคาล่ะครับอาจารย์ครับราคาที่อาจารย์ทํามีขนาดต่าสุดสูงสุดยังไงครับอาจารย์ของผมทําตั้งแต่เล็กสุดคือพงกุญแจตุ๊กตาแม่ไม้มวยไทย ตัวเล็กเลยนะฮะสามนิ้วอันนี้ขายอยู่ขายส่งอยู่ที่สามห้าบาทขายหน้าร้านอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทอย่างสูงสุดก็สองสามหมื่นบาทชุดหนึ่งสองสามหมื่นบาทที่แพงเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเช่นผมทํากรอบรูปสามมิติภายในก็จะเป็นค่ายบาลจันมีระบบแสงสีเสียงอ๋อใส่แสงใส่เสียงเข้าไปด้วยทาให้มีชีวิตทําให้มีชีวิตนอแล้วมันได้อารมณ์คือถ้ามียากไปหน่อยก็ราคาจะสูงขึ้นใช่แต่ถ้าคุณผู้ชมมาดูปุ๊บเห็นเอ๊อันนี้เลย <ล>คาเท่าไหไ่ครับอาจารย์ถ้าประมาณนี้ถ้าอย่างนี้ก็อ,อยู่ที่หลักร้อยนะฮะอย่างนี้มันก็มีตั้งแต่300กว่า2 0 0กว่า4 0 0ร0 0ารกว่ามันอยู่ที่ไซส์และที่สําคัญคนี่ถ้าคุณผู้ชมมาซื้อไปเนี่ยครับ,รบก็จะมีการบอกท่าด้วยว่านี่คือท่าอะไรอย่างที่เห็นนี่นะครับดูทั่วไปอาจจะไม่รู้แต่ถ้ามาดูก็คือท่าอิกาชีกรังอิกาชีกลังก็คือท่านี้นะครับได้ความรู้ด้วย อย่างตัวใหญ่นี่นะครับอาจารย์ราคาประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้สี่พันกว่าที่แพงเพราะเพราะว่าอันนี้เราทําจากไม้สักล้วนเลยต่างชาติก็ถือว่าเป็นไม้ที่ดีหายากมากสักเนี่ยต่างชาติชอบกลุ่มลูกค้าของอาจารย์นี่ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนแหล่งท่องเที่ยวที่สําคัญสาคัญอย่างภูเก็ตอย่างนี้อ่ะใช่มีต่างชาติเยอะมีใช่ไหมครับมีครับมีนะฮะและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ฮ่องกงฮ่องกงนี่เราก็จะมีคนไทยเนี่ย ที่เป็นลูกค้าประ,ประจําผมอยู่มาก่อนก็รับผมประจำตอนนี้เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปเปิดร้านกิปช็อปแล้วเขารู้จักกับพวกนักมวยที่ฮ่องกงสนามมวยเนี่ยเขารู้จักเยอะเขาก็เลยนําสินค้าผมเนี่ย เอาไปจาหน่ายที่นู่นเรามีจดลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรอะไรไหมครับอันนี้จดจดภูมิปรรัญญาจากกรมพาณิช์อันนี้คือถ้าใครก็ปี้ลีนแบบลอกเลียนแบบแบบที่เหมือนเราอย่างนี้ปุ๊บทางกลุ่มเราสามารถ้องรองได้ด้วย้องรองได้ครับผมบเพราะรเป็นภูมิปัญญาเราคิดขึ้นมาคนแรกคนเดียวในประเทศไทยคุณผู้ชมครับนี่ก็คือไอเดียดีๆไอเดียดีเด็ดของคนไทยนะครับที่นําสิ่งที่มีอยู่รอบตัวนะครับโดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาใส่เป็นตุ๊กตาเหล่านี้เพื่อนําออกขายสร้างมูลค่าได้ด้วยนะครับที่สาคัญเป ที่รักษาความเป็นไทยรักษาศิลป,ปะแม่ไม้มวยไทยไว้ให้ชาวโลกได้รับรู้ครับคุณผู้ชมธุรกิจติดดาว